โอ้โห สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมีแหย่งนะครับ เป็นโซฟาแหย่งไม้มะค่านะครับทุกคน เป็นโซฟาแหย่งขนาด 100คูณ200เซนติเมตรนะครับ ความสูงก็จะอยู่ที่ 40เซนติเมตรนะครับ โอ้โหแหย่งตัวนี้สวยงามมากนะครับ มีลูกกรงให้ด้วยนะครับผมถามว่ามีลูกกรงแล้วมันดียังไงนะครับ ลูกกรงเนี่ยจะเป็นตัวช่วยระบายความร้อนได้ให้กับตัวโซฟาแหย่งของเราได้เป็นอย่างดีเลยนะครับผม แล้วขนาดหลังพิงของเขานะครับจะสูงสูงสง่ามากๆครับผม ความสูงของหลังพิงนะครับก็จะอยู่ที่ 65เซนติเมตรนะครับ เป็นความสูงที่ได้มาตรฐาน เพราะว่าเวลาเรานั่งเนี่ยมันจะทำให้รับกับหลังของเราได้พอดีเลยนะครับ และสำหรับโซฟาแหย่งหลังนี้นะครับ ขนาด 100คูณ200เซนติเมตรนะครับ ความสูง 40 นะครับผม เป็นไม้มะค่าต่อ 2 แผ่นนะครับ จากราคาปกตินะครับที่เราขายกันอยู่หน้าร้านนะครับ เราขายกันอยู่ 24,500 บาทนะครับ แต่วันนี้เราลดราคาให้พิเศษนะครับ ช่วงเศรษฐกิจอย่างนี้นะครับ เศรษฐกิจย่ำแย่ คนก็เริ่มเงียบนะครับ ไม่ค่อยมีคนเข้าร้านเราก็จะขายกันเพียงแค่ 16,000 บาทเพียงเท่านั้นครับทุกคน หากใครสนใจก็ทักเข้ามาหรือว่าจะติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์ 0849080329 ได้เลยนะครับ
หมื่นเอ้ย